ขอเชิญชวนประชาชนจังหวัดอุทัยธานี ทั้งผู้ประกอบการและผู้ที่สนใจ ร่วมเสนอเมนูอาหารถิ่น เข้ารับการคัดเลือก เพื่อให้ประชาชนจังหวัดอุทัยธานี ร่วมโหวตให้จังหวัดอุทัยธานี หนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนู เชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดอุทัยธานี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ภายใต้แนวคิด รสชาติที่หายไป Thailand Best Local Food โดยสามารถส่งได้ทั้งอาหารคาว อาหารหวาน และอาหารว่าง ติดต่อขอแบบเสนอรายการอาหาร และส่งแบบเสนอรายการอาหารได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานี ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 056 511 290 ในวันและเวลาราชการ มาร่วมส่งอาหารที่คิดถึงกันเยอะๆ นะคะ